สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ ตื่นแต่ดึกมาสู่กันแต่เช้ามื้อนี้ครับตีสี่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสาน มันจังคัก นะครับ พี่น้องอยากรู้จักบ่ครับว่า ภาครัฐนะครับ เพิ่นเป็นหยังจังบ่อยากจ่ายเงิน ซอยพี่น้องชาวนาไร่ละพัน ครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ คือยังเคยจ่ายซอยมาแต่ปีก่อนๆครับมื้อนี้ก็สิมาโสกันประเด็นนี้แหละครับ ครับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ เบิ่งคลิปช่องของเฮามาโดยตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็นภาคภาษากลาง ได้ยินได้ฟังพร้อมกันสู่ภาค ก็รู้สึกว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เบิ่งคลิปฟังคลิปทางช่องเฮานี่มีทุกภาค ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ ตะวันออกมีเบิดครับขอบคุณหลายๆครับ และภาคอีสานก็หลายเนื่องจากผู้เฮ็ดคลิปเป็น อีสานเป็นชาวอีสาน จังหวัดยโสธรครับผม ก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้าน ภาคภาคกลางภาคเหนืออีสานเอ่อภาคกลางภาคเหนือและภาคอื่นๆด้วยนะครับที่พูดภาษาอีสานนะครับ ถ้าฟังออกก็ฟังด้วยกันได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่อง ประเด็นซอยชาวนาไร่ละพันเนี่ยครับกับเว้ากันมาระยะหนึ่งแล้ว เนื่องมาจากจริงๆแล้วก็มีข่าวแต่โดนผลเด้ แต่ว่าพี่น้องบ่บ่ค่อยสนใจปานใดเพราะว่าตอนนั้นบ่ทันฮอดยามมัน เขาตั้งเข้าว่าสิ ซอยชาวนาด้วยวิธีใหม่ด้วยแบบใหม่นี่ตั้งแต่เดือนธันวา พุ่นใด ได้มีการประชุมกัน เพจกรมการข้าวได้ออกข่าวว่าได้มีการประชุมร่วมกันหลายฝ่ายเพื่อสิ ดำเนินงานโครงการข้าวบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี่ ด้วยวิธีใหม่นี่ ด้วยทำให้เป็นงบลงทุนนี่นะครับ ปรากฏว่าเพจกรมการข้าวเคยลงข่าวนี่แต่โดนผล เขาก็เคยเอามาเสนอว่าห่วยเพิ่นสิจ่ายแบบใหม่เด้นี่ต่อไปนี่เพิ่นบ่จ่ายไร่ละพันแล้วเด้นี่ ก็มีพี่น้องมาเบิ่ง คลิปอยู่ส่วนหนึ่งหังบ่หลาย เฮาก็เชิญชวนพ่อพี่น้องว่าให้ไปกด เพจ เพจ กรมการข้าวแล้วก็ไปคอมเมนต์แสดงความเห็น ใต้ โพสต์ข่าวที่ กรมการข้าวได้ลงข่าวว่าเขาสิจ่ายแบบใหม่นี่ล่ะให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาถ้าผู้ใดบ่เห็นด้วย ว่าอยากได้เงินคือเก่าหั่นล่ะ ไร่ละพันบ่อยากได้ดอกแบบวิธีใหม่นั่น ให้ไปคอมเมนต์ลงว่าบ่เห็นด้วยบ่เห็นด้วยอยู่ ก็มีคนไปเฮ็ดอยู่ส่วนหนึ่งครับแต่ว่าก็บ่หลาย สาเหตุที่บ่หลายเพราะว่าขณะนั้นมันบ่ทันฮอดยามมัน มันเป็นประมาณช่วงเดือนธันวาของปีหกสี่ พี่น้องบ่ได้เดือดร้อนปานใด ก็นึกว่า ก็ก็บ่เข้าใจเพราะว่ามันบ่ทันฮอดยามกับพี่น้องก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเขาเคยเสนอข่าวไปอยู่ว่า เขาสิเฮ็ดวิธีใหม่เขาบ่สิบ่จ่ายเป็นเงินไร่ละพันมันเคยมีเข้ามาแล้วตั้งแต่เดือนธันวาพุ่นล่ะครับธันวาหกสี่ หลังจากนั้นข่าวของกรมการข้าวเขาก็บ่ลงอีกเด้มิดจิรีไป มันมาปรากฏอีกเทื่อนึงกับบาทนี่ บาทมีการเสนอพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรโดยรัฐบาลนี่แหละ เสร็จแล้วก็มีการ ผ่านวาระหนึ่งไปแล้วพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกหกนี่พรบงบประมาณรายจ่ายปีหกหกนี่มันก็เกี่ยวข้องกับรายจ่ายของรัฐบาลทุกรายการนั่นแหละครับ รัฐบาลสิใช้เงินงบประมาณ ได้เนี่ยมันต้องออกกฎหมายพรบงบประมาณรายจ่ายก่อนบ่ว่าสิเป็นงบประจำงบ ลงทุนงบอิหยังก็แล้วแต่นะครับ งบประจำก็คือพวกค่าจ้างเงินเดือนราชการอิหยังต่างๆหมดนี่ละ นะ งบลงทุน โครงสร้างพื้นฐานกับถนนหนทางไฟฟ้าประปาว่ากันไปทางรถไฟ อิหยังก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นงบประมาณต่างๆทุกกระทรวงทบวงกรมนี่ก็ เอาไปไว้ในพรบงบประมาณรายจ่ายปีหกหก ได้มีการเสนอกฎหมายนี่เข้าไปแล้วผ่านวาระหนึ่ง พอผ่านวาระหนึ่งปั๊บนี่มันก็เป็นบทบาทในช่วงของกรรมาธิการได้พิจารณา แต่ละ งบของแต่ละกลุ่มละกองแต่ละกระทรวงมันเป็นจังไดมาจังไดมันเหมาะสมบ่มันน้อยไปโพดบ่หรือมันหลายโพดหรือมันบ่จำเป็นตัดออกบ่หรือจังไดมันก็เป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการเขาสิพิจารณาไปตามบทบาทหน้าที่ในการร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหก บาทนี่ มันไม่งบ กรมการเข้านี่มาโผล่ขึ้นมาจำนวนหลายกว่าปกติ นี่เป็นที่มาของการไปนำซอกพ่อว่าเอ้าไร่ละพันมันสิบ่มีตัวนี้ปีนี้ นะครับก็คือกรรมาธิการเพิ่นได้พิจารณางบประมาณรายจ่ายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่เพิ่นไปพ้องบกรมการข้าวนี่ เอามาได้ใส่หลายๆแต่ หมื่นห้าพัน กว่าล้านโดยปกตินี่กรมการข้าวแต่ละปีนี่สิได้งบประมาณประมาณเท่านั้นพันล้านเพิ่นก็ว่ากันไปแต่ว่าปีนี้ปีงบประมาณหกหกเนี่ยมาได้ใส่หรอ หมื่นห้าพัน หกพัน ล้านมาได้ใส่ หมื่นห้าพัน กว่าล้านนี่ ก็ได้มีการเชิญผู้เกี่ยวข้องจากกรมการข้าวไปชี้แจงเรื่องงบประมาณ ก็เป็นที่มาของการ ของการไปสอบไปถามจากฝ่ายต่างๆว่าว่าสิผู้ที่เกี่ยวข้องกรมการข้าวเนี่ยจอบเบิ่งว่าเอ้าแนวนี่สิบ่จ่ายรายละพันตัวนี่ ไปไปมาๆเนี่ยก็จนในที่สุดนี่ ความชัดเจนมันก็ชัดเจนขึ้นแล้วว่า เอารายละพันมันสิบ่มีอีหลีตัวนี้ นะครับ เนื่องจากว่ากรมการข้าวเนี่ยได้ไปเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีจ่ายไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทนี่ไปเป็นงบปกติได้บาทนี่ไปเป็นงบลดต้นทุนเกษตรกรชาวนานี่ล่ะผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ทำนองนี่จะใช้งบประมาณอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้าน เอาไปไว้ในพรบงบประมาณรายจ่ายเป็นงบปกติสามารถใช้จ่ายได้แล้วก็ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน นี่ ถามว่าเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านลดต้นทุนสิลดจังใด อันนี้ก็เป็นเรื่องของกรมการข้าวบอกว่าการใส่จ่ายเงินสิผ่านศูนย์ข้าวชุมชนสิซื้อเครื่องจักรกลการเกษตรยังว่ากันไป เอามาให้ซอยเหลือพี่น้องได้ลดต้นทุนมันจังสิยั่งยืนแล้วว่ามันสิเป็นการ เฮ็ดให้พี่น้องนี่ ลดต้นทุนได้จริง เมื่อลดต้นทุนได้ก็ผลผลิตก็เพิ่มเพิ่นว่ามีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป นั่นเด้กรมการข้าววางสั้น เอาไปยังสั้น เหตุผลของการเอาไปจังสั้นมันก็พ่วงมาแต่รัฐบาลเพิ่นล่ะครับว่า เนื่องมาจาก การซอยชาวนาเป็นเงิน ไร่ละพันนี่ครับการซอยชาวนาเป็นเงินไร่ละพันนี่ครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่หยังก็แล้วแต่นี่ มันสิเป็นภาระของรัฐบาล ด้านการเงินการคลังเป็นปัญหาทุกปีคือมันใส่งบประมาณค่อนข้างสูงประเด็นที่หนึ่งจะเป็นภาระทางการเงินการคลังเป็นปัญหาว่างานมันเป็นปัญหาภาระทางการเงินการคลังประเด็นแรกก่อนอื่นเลยประเด็นแรก ที่นี่ ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สอง คือพอเวลาพี่น้องได้เงินไปแล้วก็บ่เกิดการพัฒนาเพิ่นว่าเอาเงินไปแล้วเอาไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ มันบ่เฮ็ดให้พี่น้องได้เพิ่มผลผลิตหรือว่าเป็นลดต้นทุนหยังลงเพียงแต่ได้เงินไปใส่ใส่แล้วก็เบิดไปพอใส่แล้วเบิดไปบ่พัฒนาหยัง เขาเคยเฮ็ดจังไดนาเคยจังไดเคยบ่ได้ผลผลิตหลาย จังไดก็เฮ็ดจังซั่นคือเก่าเพิ่นว่าซั่น เคยเฮ็ดจังไดก็ได้คือเก่าเพราะว่า ถ้ามันบ่ได้ผลผลิตหลายมันบ่เพิ่มผลผลิตมันบ่ลดต้นทุนก็ไปถาเอาเงินจากรัฐบาลไร่ละพันเพิ่นก็วางสิเพิ่นก็มองวางสิเฮ็ดให้เกษตรกรอ่อนแอเพิ่นว่าภาครัฐว่าเด้นี่ เกษตรกรอ่อนแอเพราะว่าบ่พัฒนาเจ้าของให้ปลูกข้าวให้มันได้ผลผลิตหลายขึ้น บ่หาวิธีลดต้นทุนส่วนเงินที่ได้ไปนี่เอาไปใช้แล้วหมดไปเพิ่นว่ารัฐบาลว่าจังซี่ หรือหน่วยงานรัฐว่าจังซี่นะครับบ่ได้ประโยชน์ บ่ตรงจุด จ่ายเงินไปแล้วพี่น้องเอาไปใช้แล้วมันบ่ตรงจุดบ่บ่ซอยพัฒนา บ่ซอยพัฒนาเกษตรกรให้เข้มแข็งประมาณนี่เป็นข้อเป็นข้อที่กรมการข้าวเว้าเป็นประจำว่าใช้แล้วหมดไปไม่เข้มแข็งขึ้น แต่ว่าถ้าเอาไปจ่ายด้วยวิธีใหม่นี่ เอาไปจ่ายผ่านกรมการข้าวนี่เพิ่นว่าเอาผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนี่พี่น้องก็เพิ่มผลผลิตได้อีหลีได้เพิ่นว่าเพิ่มผลผลิตได้หลายขึ้น ลดต้นทุนได้หลายขึ้น เครื่องไม้เครื่องมือที่มันขาดมันแคลนก็ไปซื้อผ่านศูนย์เขาชุมชนแล้วไปเฮ็ดซอยกันเสร็จแล้วก็ชาวนาก็ได้ลด ลดต้นทุนลงได้จริงแล้วว่า อธิบดีกรมการข้าวว่าครับแล้วก็เสร็จแล้วลดต้นทุนลงได้จริง เพิ่มผลผลิตได้จริงแล้วก็สิมีประสิทธิภาพแล้วก็สิเกิดความยั่งยืนในการพัฒนาเฮ็ดให้เกษตรกรชาวนานี่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็เข้มแข็งขึ้นในอนาคตร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอิหยังก็ว่ากันไปตามหลักเกณฑ์หลักการของกรมการข้าวเพิ่น เป็นเหตุให้บ่อยากจ่ายเป็นเงิน ก็มีการโยกงบ จริงๆแล้วงบไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่มันใส่เงิน ห้าหมื่น กว่าล้าน ห้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านปีที่แล้ว บาดนี้กรมการข้าวได้เอามาดำเนินการ ซอยชาวนาในรูปแบบใหม่นี่เพิ่นบอกว่ามันสามารถประหยัดงบประมาณลงได้หลาย จากงบประมาณของรัฐที่จะใช้ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน กว่าล้านนั่น ก็มาเหลือใช้ หมื่นห้าพัน กว่าล้านแน่เป็นจังได๋ซั่นลดงบประมาณลงได้หลายแล้วก็พี่น้องสิได้ประโยชน์หลายในอนาคตอันยาวนานไปพุ่นได้เพิ่นว่า นี่ก็เป็นเหตุผลที่นี่ล่ะ เป็นหยังเพิ่นจังบ่อยากให้เงินพี่น้องไร่ละพัน นะครับ นี่ ฟังขึ้นอยู่บ่ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องฟังเข้าใจฟังขึ้นเห็นด้วยก็ ตบมือให้เพิ่นครับ อิหยังก็ กรมการข้าวแต่ว่าถ้าพี่น้องบ่เห็นด้วยก็เฮ็ดแบบอื่น บ่ได้ตบมือเฮ็ดอย่างอื่นไปนะครับ เอาละครับสุดท้ายแล้ว มื้อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการประชุมกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรม โดยมีนายณัฐวุฒิโดยมีนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ เป็นประธานกรรมาธิการ พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการ เพิ่นได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาคุยมาโสกันให้เบิดทุกคน มันเป็นจังไดก็เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า ขึ้นก็เชิญกรมการเข้าไปเชิญ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยไปสภาพัฒน์ สภา พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กรม กรมการเข้าก็มีแล้วก็ สำนักงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณนี่ เพื่อได้ เพื่อได้ทราบรายละเอียดกับสอบถามในประเด็นที่เกี่ยวข้องว่าเออ ทางประธานกรรมาธิการเพิ่นก็ออกมาแถลงข่าวหลังจากประชุมกันเมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมแล้วเพิ่นก็ได้เว้าว่า สอบถามกรม สำนักงบประมาณว่าเออในเมื่อมันมีงบประมาณด้าน ลดต้นทุนผ่านศูนย์ข้าวชุมชนนี่แล้วนี่มันสิมีไร่ละพันบ่ได้อีกแม่นบ่มันสิตั้งงบประมาณไร่ละพันมาซอยพี่น้องชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่นี่ได้อีกแม่นอยู่บ่ว่าหั่นถามสำนักงบประมาณสำนักงบประมาณก็ตอบบ่ชัดเจนแล้วว่า สำนักงบประมาณตอบว่าเมื่อมันมันเป็นงบก้อนเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากก้อนไร่ละพัน อ่าไร่ละบ่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทนี่มาเป็นงบใหม่มาตั้งเป็นงบประมาณชนิดใหม่ แต่มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ เพื่อลดต้นทุนด้วยวิธีผ่านศูนย์ข้าวชุมชนงบเป็นงบลงทุน เสร็จแล้วนี่กรมการข้าวบอกว่ามันมันก็ตั้งไร่ละพัน ยี่สิบไร่อีกบ่ได้ แต่ว่าถ้ามันมีความจำเป็นฝ่ายบริหารคือคณะรัฐมนตรีคณะรัฐบาลก็สามารถตั้งได้เอ้าตอบสองทางทางที่หนึ่งบ่ได้ ทางที่สองนี่ตั้งก็ได้ถ้ามันจำเป็นแล้วก็ เศรษฐกิจบ่มีปัญหาเรื่องการเงินการคลังบ่มีปัญหาเงินมีทำนองนี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามันจำเป็นก็ตั้งได้ซึ่งฟังแล้วมันบ่เด็ดขาด กรมสำนักงบประมาณเว้าบ่เด็ดขาดสิบอกว่าได้ ตั้งได้อยู่คันอยากใจก็บ่ว่า หรือบ่ได้เลยก็บ่ว่าเว้าเป็นกลางๆว่า สิตั้งก็ได้ ถ้ามันจำเป็นทำนองนี้นะ ฟังเบิ่งแล้วนี่ประธานกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาราคา ผลิตผลทางการเกษตรเพิ่นก็เลยบอกว่า ฟังสำนักงบประมาณเว้าแล้วมันบ่ บ่ชัดเจน เมื่อบ่ชัดเจนก็ มันหมายความว่ามันบ่มีตัวนี้มันบ่มีไร่ละพันตัวนี้ปีนี้ ไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่บ่มีคันว่าจังซั่น มันก็แปลว่าสิมีแต่อัน ซอยลดต้นทุนผ่านศูนย์ของชุมชน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านนี่แหละ ก็เลยออกมาแถลงข่าวมื้อวันที่ยี่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาราคาผลผลิตเกษตรกรรมนี่แหละ นายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณนี่แหละพร้อมด้วยคณะออกมาแถลงข่าว ก็มีนายกสมาคม ชาวนาและเกษตรกรไทยด้วยนายปราโมทเจริญศิลป์ก็ยืนอยู่หั่นละยืนแถลงข่าวทำข่าวบันทึกเทปบันทึกคลิปวิดีโอเสร็จแล้วก็มีการนำคลิปวิดีโอที่แถลงข่าวนั้นมาเผยแพร่ทาง เพจสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะฟังเบิ่งว่า ทาง คณะกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาราคา ผลิตผลทางการเกษตรเพิ่นแถลงข่าวว่าจังใดพี่น้องก็ไปกดเบิ่งอยู่ลิงก์อยู่คำอธิบายใต้คลิปนี้ กับกดเบิ่งอยู่คอมเมนต์แรกก็ได้ครับ สิได้ฟังเพิ่นเอาใส่ไว้ในหันหลายคลิปคลิปแต่ละคลิปก็สองนาทีสามนาทีสี่นาทีแน่ที่จริงมันเป็นคลิปต่อเนื่องกัน ฟังคลิปนั้นแล้วก็ฟังคลิปนี้ต่อเนื่องกันก็สิได้ทราบว่า ประธานกรรมาธิการเพิ่น เพิ่นนี่เข้าใจแล้วว่ามันบ่มีดอกงบนี่ ทางประธานกรรมาธิการเพิ่นก็บอกว่าเห็นด้วยอยู่ กับทางรัฐบาลกับหน่วยงานรัฐนี่ที่ บอกว่า ประเด็นหนึ่ง การไปซอยเหลือผ่านศูนย์ข้าวชุมชนมันเฮ็ดให้ชาวนามีความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนไปในอนาคตในการลดต้นทุนในการพัฒนาการทำนาอิหยังก็ว่ากันในอนาคตอันยาวไปนั่น สิเป็นการดำเนินงานโดยของกระทรวงเกษตรกรมการข้าวนี่เพื่ออยากให้ชาวนามีความเข้มแข็งยั่งยืนต่อไป ก็บ่ได้ขัดข้องก็เห็นด้วยอยู่ ประธานกรรมาธิการแก้ไขราคาผลผลิตการเกษตรเพิ่นก็ว่าก็เห็นด้วยบ่ได้ว่าหยังเพิ่นว่าประเด็นที่สองทางภาครัฐว่า สำนักงบประมาณว่า ถ้าจ่ายพี่น้องชาวไร่ชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่นี่ใช้งบประมาณสูง ห้าหมื่น กว่าล้าน ก็เป็นภาระทางการเงินการคลังแก่รัฐบาล อันนี้ประธานกรรมาธิการก็เห็นด้วย ก็ฮู้อยู่มันใช้งบประมาณหลายมันก็เป็นภาระทางการเงินการคลังก็ธรรมดาละก็เข้าใจ แต่ว่าประธานกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาราคาผลิตผลทางการเกษตรบ่เห็นด้วยอยู่หนึ่งอย่าง คือ สิมายกเลิกไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ ปีนี้โลดนี่ บ่เห็นด้วยเราว่า เพราะว่าขณะนี้ของมันแพงปุ๋ยมันแพงค่าใช้จ่ายในการทำไร่ทำนาแพงเบิดทุกชนิดเกษตรกรชาวไร่ชาวนาแบกภาระสูง บัดถ้าผลผลิตทางการเกษตรออกมานี่เขาก็สิขาดทุนลุบย่อยยับทำไร่ทำนาก็ซ้ำบ่เฮ็ด ก็สิบ่อยากซอยซ้ำบ่ นั่นนะเพิ่นก็เลยบ่เห็นด้วยดอก ถ้าสิมีแต่ ลดต้นทุนผ่านศูนย์ข้าวชุมชนปีนี้ อย่างเดียวแล้วก็บ่มีไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่นี่บ่เห็นด้วย เมื่อบ่เห็นด้วยก็ออกมาแถลงข่าวซะแล้วพี่น้องอยากฟังคลิปเพิ่นก็ไปฟังอยู่เพจสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเด้อครับพี่น้องไปกดฟังอยู่ คำอธิบายใต้คลิปนี้ มันเป็นเพจ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยกดเข้าไปแล้วกดหาฟังเบิ่งมันเป็น ผู้ใดมี Facebook จงเบิ่งได้เพราะว่าเพจนี่เวลาเขาเผยแพร่เนี่ยไผมี Facebook ถ้ากดลิงก์มันก็เห็นโลดเบิ่งได้ถ้าผู้ใดบ่มี Facebook ใน ในอ่าโทรศัพท์มือถือเฮาก็เบิ่งบ่ได้ได้มันเบิ่งผ่าน Facebook นะครับ นั่นล่ะส่วนเฮาเนี่ยอยากเอาคลิปมาลงทางช่อง YouTube อยู่แต่ว่าต้องขออนุญาตเพิ่นห้ามละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่าอันนี้มันเป็นของหลวง คือกรรมาธิการมันเป็นของหลวง กรรมาธิการเนี่ยเพิ่นได้รับแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรมันเป็นละภาคราชการเหมือนเป็นคลิปของเพิ่นเพิ่นเป็นผู้บันทึกและเพิ่นเอาไปเผยแพร่นั่น คันเฮาบ่ขออนุญาตเพิ่นมามาเผยแพร่ทาง YouTube มันมันละเมิดละเมิดลิขสิทธิ์กัน ที่จริงที่จริงเนี่ยอยากเอามาต่อเนื่องกันเลยมันมีจักเขาได้คลิปอยู่หั่นก็เอามาเอามาต่อกันเลยแล้วก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งทาง YouTube นี่พี่น้องสิได้ฟังชัดๆนะนะก็อยากเฮ็ดจังซั่นอยู่เฮาพยายามติดต่อไปทางสมาคม ชาวนาและเกษตรกรไทยปรากฏว่าแอดมินเพิ่นบ่อ่าน เฮาติดต่อไปว่า inbox ไปว่าขอแน่ขอคลิปแน่นี่ เอามา ที่เอามาตัดต่อกันตั้งแต่คลิปแรกฮอดคลิปสุดท้ายที่มันแถลงข่าวนั่นพี่น้องเบิ่งรวดเดียวเราสิได้เข้าใจนั่นนะ คำแถลงข่าวของเพิ่นเนี่ยเพิ่นแถลงว่า ไร่ละพันมันบ่มีเดี๋ยวนี้เข้าใจเลยว่าไร่ละพันบ่มีครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ แต่ว่าคณะกรรมาธิการ ก็อยากซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้ได้ไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ ในขณะเดียวกันสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็อยากให้พี่น้องได้ไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่คือกัน หลังแถลงข่าวแล้ว ประธานกรรมาธิการนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณก็ได้บอกว่า ก็สิเป็นหน้าที่ของสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนี่สิได้เฮ็ดหนังสือ ขอไปหานายกรัฐมนตรี ให้ซอยไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่อีกซะปีนี้ อย่าฟ้าวยกเลิกปีนี้เถอะคันสิยกเลิกก็ไปยกเลิกปีถัดไปพุ่นปีหน้าพุ่น ปีนี้ให้ซอยชาวนาซะก่อนเพราะว่าชาวนานี่ แบกรับต้นทุนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสูงหลายค่าปุ๋ยค่าหยังมันแพงค่าปุ๋ยค่ายาแพงหมดค่าไถค่าหว่านดำทุกอย่างแพงเบิดนะครับเพราะนั่นก็พี่น้องชาวไร่ชาวนาภาคอีสานเฮาฟังไว้ ปีนี้สิมีไร่ละพันหรือบ่มีนั่นก็ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีล่ะครับบาดนี้เพราะว่าเบื้องต้นนี่มันบ่มีนะเด้เบื้องต้นนี่มันบ่มี ตอนนี้ รูปการมันเบื้องต้นบ่มี มันขึ้นอยู่กับรัฐบาลกับคณะรัฐบาลนายกรัฐมนตรีพร้อม สิว่าจังไดโดยต่อไปนี่ล่ะครับ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนี่ ก็จะได้เฮ็ดหนังสือ ขอไปหานายกรัฐมนตรี บอกว่าให้ซอยพี่น้องเนี่ยไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ อ้าวสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยสิได้เฮ็ดหนังสือไปหานายกรัฐมนตรี บัดทาเพิ่นเฮ็ดหนังสือไปหานายกรัฐมนตรีแล้ว นายกรัฐมนตรีสิว่าจังไดนั่น สิมีหรือบ่มีไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่นี่ พี่น้องก็จอบฟังข่าวเบิ่งในอนาคต อีกต่อไป ในขณะเดียวกันช่อง YouTube ช่องโชคดีดอน YouTube เฮาก็สิจับตามองข่าวนี่ มีความคืบหน้าเป็นจังใดก็สินำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ถ้านายกรัฐมนตรีออกมาเว้าออกมาเปิดเผยเมื่อไหร่ว่าสิซอยเฮาก็สินำข่าวมาบอกพี่บอกน้องว่าเอ้านายกรัฐมนตรีเว้าแล้วตัวนี้ว่าสิซอยก็สิได้มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อครับ ถ้าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดือนหนึ่งผ่านไปนายกรัฐมนตรีก็ยังมิดจิรีอยู่บ่ปากบ่ติงหยังเฮาก็สินำคลิปมาเว้ากันว่า ทางสมาคมส่งหนังสือไปแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วสองอาทิตย์แล้วเดือนหนึ่งแล้วผ่านไปนายกสมาคมส่งหนังสือไปแล้วนี่ นายกรัฐมนตรียังมิดจิรีอยู่เด้อครับก็สิได้ว่าจังซั่นถ้าเพิ่นมิดจิรีอยู่นะครับเพราะนั้นถ้ามีข่าวคืบหน้ามาหลังไปแนวใดก็สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเด้อครับเด้อเรื่องนี้นะครับก็เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พี่น้องชาวไร่ชาวนาของเฮาทุกคนก็อยากให้ได้เงินไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่เพราะว่าพี่น้อง เจอปัญหาของแพงปุ๋ยแพงค่าใดค่าดำหน้าค่าวานค่าไถทุกอย่างแพงเบิด บัดถ้าเขาออกมาสู่ตลาดบัดถ้ายามเกี่ยวเขาแล้วพุ่น เกิดราคาบ่ดีพี่น้องก็เจ๊งทนตัวเพราะนั้นถ้าได้ไร่ละพันมาซอยก็ยังสิบ่บรรเทาทุกข์พี่น้องได้อยู่กระทั่งซ่องโชคดีของเฮา ก็อยากให้พี่น้องได้เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับเอาละครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่มาฟังคลิปของเฮาโสกันตั้งแต่เด็กมื้อนี้ตีสี่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปของเฮาในการนำเรื่องเล่าข่าวสารมาเว้าสู่กันฟังอยู่เป็นประจำขอบคุณหลายๆครับ ก็หวังว่า พี่น้องสิมาฟังกันอยู่จั่งซี้นะครับถ้าพี่น้องฟังเฮาก็สิบ่เซาเฮ็ดได้คลิปถ้าเฮ็ดคลิปขึ้นได้ เฮ็ดคลิปคือได้ขึ้นไปทางช่อง YouTube พี่น้องก็มาฟังมาให้กำลังใจกันจังซี่อย่างแน่นหนาถาวรเฮาก็สิมีแนวมาเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่เรื่อยๆอยู่เป็นประจำครับสำหรับเช้ามื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆขอให้พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาของเฮามีความโชคดีมีความสุขครับขอให้ร่ำรวยขึ้น อ่าเรื่อยๆนะครับเด้ออันไหนมันขัดมันของมันค่าก็ให้ขอให้ได้ รับการแก้ไขและผ่อนคลายออกไปขอให้ โชคดีสุผู้สุคนฐานะดีขึ้นตามลำดับลำดับครับร่ำรวยเด้อครับเด้อ ลาไปก่อนครับแล้วพ้อกันใหม่ในครั้งต่อๆไปครับฟังเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเศร้าเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน